มีลูกเดียว
นั่นของฟังหรือเปล่า อืม ครับ อืม อันนี้ เอาเลย
แม่ตัดเสร็จไปดิ
กลัวลงกลัว
เออ มา ลูกค้า FJ98 กางเกงวอร์มร้อยโลร้อยโลค่ะ ลูกนี้ ก้อนใหญ่ๆเบิ่มๆเลย บอกแล้วแบรนด์เยอะมาก ก้อนเนี้ยลูกค้ารอดูเลยเดี๋ยวหนูพูดสะบัดอะ <laughs> เออ
พูม่าค่ะ
พูม่าเออพูม่าน้องแพรเอาไมค์มาติดช่วยพี่พูดหน่อย ช่วยพูดแบรนด์หน่อย ช่วยพูดแบรนด์หน่อย นี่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 อ่ามาลูกนี้ อ่าไนกี้จ้ะไนกี้ไนกี้ Fit Dry ค่ะ ตัวนี้
ไนกี้ไดฟีด
นะคะ Fit Dry พูดจริง พูดจริง Fit Dry
อ่าอ่า
ไม่ได้มันก็จะตอบตอบ
พี่ไม่ได้โกหกนะ <laughs> อะลูกค้า อันนี้ของแกปป้าจ้า นี่แกปป้าสีเทา
อาดิดาสครับ
อาดิดาสครับสามแถบมาเลย สีแดงนะคะ
นี่มันเห็นหน้าหนูอ่ะ
เออทำไมเห็นหน้าตัวเอง เอาทำไมอะ ออกกล้อง ออกจะดี
รีบอกค่ะ
รีบอกค่ะ ลูกค้าแบรนด์เยอะมาก อันนี้ของแชมเปี้ยนนะจ๊ะ
เรียกพี่ปาดิ
แชมเปี้ยน สีม่วงเข้มมาเลย ลูกนี้นะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็นผ้าวอร์มผ้าไนลอนนะคะ ผ้าวอร์มผ้าไนลอน งาน Japan ลูกค้า
พูม่าค่ะ
งานแจกแป
พูม่าค่ะ โอ้ยลูกค้าแบรนด์เยอะครับได้เลยก้อนหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็มีพวกตำหนิ
พูม่าอีกแล
พูม่าอีกแล้ว
้ว
อันนี้ของแกปป้าจ้าแถบข้างสีชมพูหวานๆเลย
อันนี้แกปป้าค่ะ
แกปป้าค่ะ
แถบข้างก็เป็นแกปป้า
เออ แกปป้าฉ่ำๆเลยลูกค้า แกปป้าดีดาสไนกี้นี่ของวีไนกี้มาอีกแล้วไดฟิตอันนี้ไดฟิตนะคะ
จะป้าครับ
แกปป้าครับนี่ สวยอะสีตัดด้วยสีทอง กางเกงวอร์มลูกค้าขายาวล้วนนะขาหญิงขาชายอาดิดาสค่ะ
อาดิดาสค่ะ
ของวีมิซูโน่ค่ะมิซูโน่นะคะไซส์ดีมากเลยค่ะหญิงขาชายแม่คัดได้เลยก้อนนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นก็ขาจ้ำนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นงานขาจ้ำเลยนะคะ อันนี้เลอคอค่ะ
ฟิลล่าค่ะ
ฟิล่าค่ะ
เอลยังดีไหมคะพี่วิ
เอวถามเปอร์เซ็นต์แบบว่ายางตำหนิยางนะน้องแพรพี่ตีไปเลย
บันเอลค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะประมาณนี้ลูกค้าประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าสเวตเตอร์เกาหลีเข้าอีกเมื่อไหร่คะ
เอาแต่ตะกร้ามา
เดี๋ยวเร็วนี้มีมี YC ลูกค้าไม่แน่ใจว่ามาช่วงปลายเดือนหรือเปล่านะคะรอติดตามอีกทีนึงแม่งานเกาหลีนะแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้ มีโปรโมชั่นงานสเวตเตอร์การ์ตูนด้วยเดี๋ยวรอได้เลย spoil ไว้แป๊บหนึ่งรอเลยรอเลยสเวตเตอร์นะคะ ลูกค้าเอ้ยนี่สวยมากน้องแพรซูมที่หน่อย เป็นแบบ
โอเค
งานแบบงานสกรีนน้องแมวน่ารักมากลูกค้า
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสครับ
อุ้ยมีแบบมีงานกางเกงออกโยคะติดติดๆไปหน่อยนะแม่นะคะ มีติดติดๆไปบ้าง นิดนึง นิดนึงลูกค้าจำนวนตัวนะคะ ขอตีไปสักสามร้อยบวกลบแล้วกันไม่ชัวร์ว่าจะจะเกินนี้ไหมนะคะ Under Armour ค่ะ สีดำ Under อะไรอะไรอะไรเอ้ยโหยตกใจ <laughs> นึกว่ามีอะไร เออ นึกว่ามีอะไรเจอของดีอะไรหรือเปล่า นี่ค่ะ
เอ
แบรนด์ L ค่ะ
ลเซ
L C L C L ใจนะคะอันนี้ลูกค้าหนูให้ดูตำหนินะ ความสะอาดลูกค้าดูได้เลยค่ะตำหนิประมาณหนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตำหนิที่เจอก็ยางตายค่ะ หลักๆ เลยยางตายนะคะ เชือกหาย ขาดเปื้อนเหลืองลูกค้านะคะ เพราะว่าตัวกางเกงวอร์มอ่ะมันเป็นงานเอ่อเสื้อผ้าที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กิจกรรมหน่อยนะคะเสื้อผ้าที่มีกิจกรรมนิดนึงก็แบบว่า
อาดิดาสครับ
Adidas
ใส่ไปวิ่ง
ใจเย็นใจเย็น
อืม
ใส่ไปออกกำลังกาย
คนป่วย
ใช่ กางเกงแบบเขาเรียกว่าอะไรวิชาพละ
หญิงใจเย็น
ใช่
อะไรอย่างนี้เออแต่เด็กในกรุงเทพจะชอบใส่กางเกงวอร์มอย่างเงี้ย
ใจเย็น คนป่วย
ใช่ใส่ไปเต้น
เสียงไม่มี
เออ ใช่ลูกค้ากางเกงวอร์มจริงๆก็ขายดีมากเลย
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ลูกค้า Uniqlo Uniqlo อันนี้ของ GAPA ค่ะ สีน้ำเงินแถบชมพู สวยมากนะคะส่วนใหญ่ก็
พูม่าครับ
เออเนี่ยเห็นไหมลูกค้ามันก็จะแบรนด์แบรนด์แบบ
ส่วนใหญ่ก็เลย
Puma GAPA Adidas Nike Under Armour เป็นแบบแบรนด์แบรนด์กีฬาขึ้นห้างงาน
เป็นกีฬายืนยืนเลย
อาดิ
เออ
สปอร์ต
ดาสค่ะ
อาดิดาสค่ะ Mizuno ไซส์ M ลูกค้าสีเขียวใบตองมากตัวนี้
อาดิดาสครั
อาดิดาสคร
บ
แอมัโบค่ะ
บ Umbro ค่ะ อุ้ยรัวๆเลยอะคุณแม่ยังไง
มีเยอะมีเยอะ
ของวิก็อาดิดาสอีกแล้วสีเทานี่ค่ะแถบสีเคมี
เอซิกครับ
ASICS ครับ โอ้โห ลูกค้าเยอะจริง Under Armour อีกแล้ว Under Armour ครับ นี่
คอนเวิร์ตป้ายห้อยครั
Converse ป้ายห้อยเอาสิ
บ
ลูกค้า
เอาไม่ต้องเชื่อแล้ว
ฉ่ำจริงแม่
ครับพี่
9,900 งาน 100 กิโลนะ
ครับครับ
9,900 หนูบอกเลยว่าคุ้มมาก จริงๆ ถ้าเป็นพวกงานแบรนด์นะคะแบรนด์ขึ้นห้างนะคะ
นี่ครับขึ้นมาขึ้นมา
ตัวนึงเกือบเป็นพันเลยนะลูกค้า
จะขึ้นมาอีกละเออขึ้นเอาเอา
นะคะแต่ว่าถ้างานมือสองก็สองสามร้อยประมาณนี้นะคะ แล้วแต่พื้นที่เลยเอาไปทำกำไรได้นะคะ เปอร์เซ็นต์ยางตายเนี่ยไม่ยางตายก็เป็นพื้น นะคะยางตายเนาะประมาณ 1-20%เลยนะคะ เรื่องของความสะอาดก็ เอ่อถ้าถ้าร้อยคะแนนนี่ก็ให้ไปประมาณ 85 อ่า 85เปอร์เซ็นประมาณนี้นะคะ 85 ก็โอเคกำลังดีนะคะ
ทำจนหลอนนะขึ้นมา
ไม่ได้แบบ
แบบ
ถ้าเมื่อก่อนนะแม่พวกงานญี่ปุ่นนะที่เจอเลยนะมันจะเป็นขุยแล้วก็เป็นเหมือนฝุ่นๆมาเยอะมากเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นนะคะ โอเคขึ้นเยอะเลยอันนั้นแบรนด์อะไรจ๊ะ A10 อ่า A10 ตามด้วยของวิกแกปป้า
แกปป้า
นี่แกปป้าแกปป้าลูกค้า
ฟีล่าครับ
เวลาครับ แม่อาจจะมีติดอันนี้ไปหน่อยนะ
ยูนิโคค่ะ
ยูนิโคค่ะ ติดผ้าไนล่อนอย่างเงี้ยไปหน่อยนะคะ ขาปล่อยลูกค้า
ไนกี้ไดฟิตครับ
Nike Dri-FIT ครับผม อุ้ยแบรนด์เยอะจริงแม่ เนี่ยโชว์แบบได้เรื่อยๆเลย โชว์ได้เรื่อยๆเลย
กัปป้าครับ
ฮะแกป้า แกป้าเยอะจริงก้อนนี้ลูกค้า แกป้าฉ่ำมากมี Spalding Spalding ค่ะ ตัวนี้สีเทาสีสีเอ่อ silver สีเงินนะคะ สี silver สวยเลย
แกปป้าค่ะ
แกป้าครับ
มิซูโน่คร
อุ้ย มิซูโน่ครับ
ั บ
อันนี้เวล่าวาเลนติโนลูกค้าวาเลนติโนค่ะ
มิซูโน่ครับ
มิซูโน่เห็นไหมไม่ได้พักเลยนะ ลูกค้าหยิบมาเจอแต่แบรนด์นะหยิบมาเจอแต่แบรนด์เลยแต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์แบบไม่ใช่แบรนด์ก็มีติดไปลูกค้าต้องคัดนะตัวนี้งานมือสองนะแม่ต้องคัดเลย
เชื่อป่ะ แบรนด์อะมันสามารถไปได้ตลอดเลย ดูอย่างตัวเนี้ยไม่มีแบรนด์แล้ว
นะคะคัดตำหนิคัดงานแบรนด์มิซูโน่ครับตามด้วยของวีอาดิดาสค่ะแม่ค่ะ
มิซูโน่ครับ
ตัวนี้ 9,900 นะคะ
ดันหลบค่ะ
ด้านหลบค่ะ รหัส CF อะไรคะเอฟ้า
ชอช้างสามศูนย์
ชอช้างสามศูนย์ลูกค้า
เลอคอค่ะ
นี่เห็นไหมเยอะมากคุณแม่อันนี้ก็อาดิดาสเนี่ยอาดิดาส
อาดิดาสครับ
รัวๆเลย ชอช้างสามศูนย์ลูกค้า
อาดิดาสค่ะ
นะคะ อาดิดาสค่ะ มีก้อนเดียวเด้อลูกค้า
ถ้าให้มีแบรนด์มันก็มีได้เลยพี่
มีก้อนนี้ก้อนเดียวนะ
ถูกปะ
ยูนิโคค่
แม่
มึงจะหาเรื่องกูทำไม
ะ
Uniqlo ค่ะ
ฮะมึงจะหาเรื่องกูทำไม
ชอช้างสามศูนย์รีวิวส่งฟรี
แกปป้าค่ะ
ไม่ไม่
แกป้าค่ะ ของพี่เป็นอะไรอย่างนี่ Dunlop ค่ะ
ไม่เอาอะไร
ดันหลบค่ะ สองตัวเลย
โอ้ยคู่กันเลยเมื่อกี้สองตัวรัวเลยลูกค้าอู้เยอะมากคุณแม่ อันนี้เอลเซ่เอลเซ่อร่อยถูกปากไม่ใช่
เลอคอปสปอร์ต
เลอคอสปอ
โนเซ่อร่อยสุด
ร์ต <laughs> นี่อุ้ยลูกค้าไซส์ดีมากเลยอะประมาณ แบบยืดได้เยอะนะนี่
แกปป้าค่ะ
เก็บป้าค่ะ
แกป้าครับ
เอ้ยรัวมากรัวมากลูกค้า เยอะจริง เยอะจริง ลูกค้าประมาณสามร้อยบวกลบเด้อประมาณนี้นะคะอาดิดาสนะจ๊ะตัวนี้ลูกค้าสองร้อยห้าสิบสามร้อยบวกลบไม่เกินนี้นะคะ
Uniqlo ค่ะ
แกป้าครับ
Uniqlo ค่ะ Kappa ค่ะโอ้โหรัวมากคุณแม่ พี่นกถามว่าเปิดรายการไหนบ้างคะวันนี้ เดี๋ยวมีตัวกระโปรงค่ะพี่นกนะคะ เดี๋ยวมีกระโปรงแล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเดทยีนยี่ห้าเจ
อาดิดาสค่ะ
นะคะ อาดิดาสค่ะ โอ้ยลูกงานมันรัวมาก นะอะใครอยากได้งานกางเกงวอร์ม Japan นะแม่แนะนำเลยตัวนี้ งานเกาหลี
อืม
เอ้ยงานญี่ปุ่น
คุณบอสกำลังจะ
งาน Japan เป็นงานเกาหลีอะไร <laughs> งานญี่ปุ่นร้อยโลนะคะ งานญี่ปุ่นร้อยโลเก้าพันเก้าร้อยนะคะ งานลุ้นแบรนด์ได้เลย ลุ้นแบรนด์ได้เลยคืออันเนี้ยแบรนด์ฉ่ำมาก ใครอยากคัดแบรนด์นะคะ คัดงานขายแบบว่า อ่า rate สิบตัวยี่สิบตัวนะคะ ตัวนี้เลยลูกค้าต้นทุนก็ประมาณกี่บาทเดี๋ยวหนูลองหารให้ก่อนอืมเก้าพันเก้าตีต่ำๆนะลูกค้า
สองร้อยห้าสิบก็ได้
สามร้อยตัวละสามสิบสามบาทลูกค้า
อ๋อ
ตัวละสามสิบสามบาทค่ะแม่ ถ้าไปคัดขายจริง ๆ นะ ลูกค้าถ้าเป็นพวกแบรนด์แบรนด์หัวเลย จริงๆขายงานปีกก็กำไรแล้วอะลูกค้านะ
เอา
งานปีกก็กำไรแล้วอะอุ้ยบนลายสวยมากลูกค้าอาดิดาสครับไปเลย
อาดิดาสครับ
เก็บเลยนะคะ ตัวนี้ก็ผ้ายืดอ่าตัวผ้าวอร์มผ้าไนลอนนะแม่แต่ว่ามันไม่ได้แบบไนลอนแบบแข็งนะ พี่เพนโลลิต้ายังไม่มาเลยพี่ <laughs> พี่เพนรอนานมากเลยนะ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าล็อตหน้าโลลิต้ามาหรือเปล่าถ้ามาก็เยี่ยมเลยนะคะโลลิต้าคนรอเยอะ เดรสโลลิต้าสวยมากเนี่ยหนูมีทำคลิปสั้นนี่นะ รอของมาก่อน <laughs> อันนี้ลูกค้ากางเกงวอร์ม Japan นะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลย งานช้ำช้ำก็ช้ำน้อยอยู่นะลูกค้ามาล็อตนี้ก็โอเค ด้วยเนื่องด้วยแบบคุณภาพของป้ายฟูจิอะแม่นะคะ ประมาณนี้งานแบรนด์เยอะเหมือนเดิมฉ่ำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าตำหนิก็ที่เจอก็ยังตายเนาะยางตายเปื้อนเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกค้าหนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เด้อนะคะ ประมาณนั้น อุ้ยสวยนะนี่แถบข้างงานแบรนด์นะคะ อันนี้คือเอามาทำรีวิวให้ชมในแบบวัตถุดิบของล็อตนี้นะ ลูกค้าเผื่อแบบว่า ใครหาอยากดูรีวิวกางเกงวอร์ม ก็เดี๋ยวดูรีวิวทีวีเปิดวันนี้ก็ได้นะคะ 24F กระโปรงมารอแล้ว กระโปรงตอนนี้ของเชอรี่น่าจะเหลือแค่สามในแอดฟาดู
เดี๋ยว
ถ้าจำไม่ผิด
เขาว่า
ลูกค้า
ไป
24F ใช่ค่ะ
ไปเหรอ?